กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ สาม ตอนไล่ล่าหาสาม โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม หรือทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วพบกันวันที่ สาม สี่ และ สิบ ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
อ่ะ
ฮัลโหล
ค่ะค่ะได้ยินนะคะ
ครับ
ตลาดหุ้นดีดขึ้นมาแล้วนะคะ มองทางตลาดยังไงในช่วงวันพุธนี้ค่ะ
ก็แนวโน้มหลักผมยังมองดูว่าถ้าการแกว่งตัวที่ต่ำกว่าหนึ่งสามแปดห้าผมยังไม่อุ่นใจเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับนะหลังจากที่วันศุกร์นะครับขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย และยืนไม่ได้ แล้วมีการกระแทกแรงๆลงมาถึงระดับใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ยสัญญาณแท่งเทียนในวันศุกร์ค่อนข้างที่จะเป็นเชิงลบ และตามด้วยวันจันทร์อังคารเป็นแท่งแดงๆสองแท่งนะครับวันนี้เป็นแท่งสีเขียวๆนะครับไม่ว่าจะปิดหนึ่งสามแปดศูนย์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าในภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเหมือนปลาถูกทุบหัวครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
มันจะเป็นลักษณะของการดิ้นก่อนตายนะครับไอการถูกทุบหัวนี่คำว่าทุบหัวนี่คือทุบมาแล้วนะครับนะทุบมาแล้วตั้งแต่วันที่
อืม ค่ะค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ
อืม
นะวันศุกร์ที่แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วลงมาข้างล่างนั่นคือทุบหัว แล้วก็อาการเริ่มซึมๆสองวันวันนี้เนี่ยมีอาการดิ้นนะครับเรียกว่าดิ้นก่อนตายดังนั้นอะไรก็ตามที่แกว่งตัวอยู่ต่ำกว่าระดับหนึ่งสามแปดห้าเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดจะขึ้นไปเนี่ยจะให้ดีเนี่ยจะจะพลิกไปจากผมเนี่ยหรือว่ามุมมองมันจะเปลี่ยนเนี่ยคุณต้องทะลุผ่านนู่นแหละครับประมาณสักหนึ่งพันสี่ร้อยตรงนั้นเลยนะไอ้ตรงที่ถูกทุบหัวจะฟื้นจริงนะครับถ้าอะไรก็ตามแกว่งตัวแบบนี้มันก็เหมือนก็เรียกว่าภาพ
ค่ะ อืม
rebound หรือว่าภาพการดิ้นก่อนที่จะมีการลงจริงๆอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือว่าพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีหนึ่งหนึ่งสามแปดศูนย์จะเป็นแนวต้านหรือหนึ่งสามแปดห้าจะเป็นแนวต้านแนวรับหลักสำคัญในรอบนี้ก็คือหนึ่งสามเจ็ดศูนย์
ค่ะ แนวรับหลักนะคะ
อ่าแนวรับหลักตอนนี้คือหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ถ้าหลุดหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ไปเนี่ยหนึ่งสามหกศูนย์แม้ว่าจะเป็นแนวรับก็ตามแต่ผมว่าไม่น่าจะอยู่นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วผมยังมองดูว่ามันจะเป็นลักษณะของ downtrend ใหญ่ๆอยู่ดีนะครับยังไม่จบขาลงยังไม่จบนั่นเองนะครับจริงๆแล้วว่ารอบนี้เนี่ยผมเคยคาดหวังไว้ว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมคาดหวังว่ามันน่าจะขึ้นไปประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เผอิญสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นวันสุดท้ายมันขึ้นไปได้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย มันไปไม่ได้
ค่ะ
ฉะนั้นไปไม่ได้โดนแบบนี้ลงมาเนี่ยผมก็เลยว่าสัปดาห์นี้หรือว่าต่อๆจากนี้ไปเนี่ยผมมองแนวโน้มจะเป็นเชิงลบมากกว่านะครับเน้นทางอ่อนตัวมากกว่าขึ้นมาก็คือขาย
อ๋อขึ้นมาค่ะ
นะครับถ้าจะเล่นเก็งกำไรก็ดูแนวรับระหว่างวันแล้วก็ซื้ออย่างวันนี้แนวรับมันอยู่สามเจ็ดศูนย์อยู่แล้วล่ะแต่แนวต้านเนี่ยมันก็คือสามแปดศูนย์
ค่ะ
สามแปดห้าตรงนี้แหละ
อืม
ฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าไม่ผ่านสามแปดห้า หนึ่งสามแปดห้าเนี่ยก็คือให้ระวัง
อืมถ้าไม่ผ่านใช่ไหมคะ
นะครับให้ระวัง ใช่ครับดีไม่ดี
อืม
ผมดูแล้วมันก็คงแกว่งอย่างเงี้ยจนทั้งถึงวันศุกร์อ่ะหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หนึ่งสามแปดศูนย์จนทั้งถึงวันศุกร์กว่าเราจะรู้เรื่องของเฟดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของเฟดมันก็นะไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้งนะฮะตลาดก็รับรู้ไปครึ่งหนึ่งแล้วไม่ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าไม่ขึ้นอยู่แล้วแหละฉะนั้นแต่แต่ถ้าเกิดดอกเฟดขึ้นดอกเบี้ยมาทำไงอะ
ค่ะ
นะฮะมันก็ต้องระวังตัวไว้เหมือนกันเราก็เอาตรงนี้ละกันว่าถ้าไม่ผ่านหนึ่งสามแปดห้าเรายังไม่เล่น
ค่ะ
นะครับตลาดจะฟื้นเป็นขาขึ้นจริงคือต้องไปยืนหนึ่งพันสี่ร้อยนั่นแหละครับถึงจะเรียกว่าโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นจริงได้มาคือถ้ายืน
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยไอ้ตรงหนึ่งสองเก้าสองอันนั้นอาจจะเป็นจุดต่ำสุดของตลาดไปแล้วก็ได้นะครับนะถ้าจะมีการปรับตัวลงก็คงประมาณที่เขาบอกกันอะไรอะผมมองดูว่าถ้าปรับตัวลงคือถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เนี่ยผมว่ามันไม่ไม่ใช่อยู่แค่ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆหรอกผมว่ามันต่ำกว่านั้นมีนิวโลอะ
ค่ะ
นะฮะ
อืม ค่ะ
น่าจะออกรูปแบบนี้มากกว่า
อืม ได้ค่ะส่วนหุ้นล่ะคะ
นะครับ อ่าส่วนหุ้นมันก็มีบางตัวที่น่าเก็บนะครับบางทีผมพูดถึงเซ็ตเนี่ยก็คือหุ้นตัวใหญ่บางทีผมจะถอยหุ้นตัวใหญ่ถ้าเป็นหุ้นตัวกลางๆตัวเล็กตรงนี้ยังพอพอเลือกเก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูกันอย่างวันนี้เนี่ยผมดูแล้วอาการของ TLUXE น่าสนใจนะครับสังเกต offer นะครับ
ที่รักนะ
เจ็ดจุดหก offer หนึ่งล้าน เจ็ดจุดหกห้า offer หนึ่งล้าน เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ offer หนึ่งล้านช่อง offer เนี่ยหนึ่งล้านหมดแต่ช่อง bid เนี่ยถ้าเอา offer หารสองมาเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งด้วย
ค่ะ
bid หลักแสนตรงนี้ผมว่าน่าสนใจเลยในตัว TLUXE
ค่ะ
ถ้าไปดูในรูปแบบกราฟนะครับสังเกตว่ารูปแบบกราฟเนี่ยสังเกตว่าจากการขึ้นระดับหกบาทมาถึงเกือบเกือบแปดบาทแล้วก็มีการแกว่งตัวในระดับเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทแปดอะไรตรงเนี้ยนะครับมันลักษณะของการแกว่งตัวด้านข้างคือขึ้นมาแรงๆแล้วแกว่งตัวด้านข้างตรงนี้นี่เรามองว่าจะเป็น flag ก็ได้นะครับฉะนั้นระดับราคาเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทแปดสิบ แปดสิบห้าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในกรอบของ flag มันจะแกว่งตัวตรงนี้ก็ได้นะครับเจ็ดบาทต้นๆถึงเกือบเกือบแปดบาทฉะนั้นถ้าเกิดผ่าน
อืม
high เมื่อวานอยู่ที่เจ็ดบาทแปดไอราคาเปิดของวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ประมาณสักเจ็ดบาทแปด
ค่ะ
เจ็ดบาทเก้าฉะนั้นระดับช่วงเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทแปด เจ็ดบาทเก้าสิบตังค์เนี่ยตรงเนี้ยน่าสนใจสะสมได้อย่าให้หลุดเจ็ดบาทจริง
อืม ค่ะ
นะครับถ้าหลุดเจ็ดบาทถือว่ารูปแบบของ flag bullish flag เนี่ยไม่ทำงานนะครับหรือถ้าเกิดใครจะรอนะครับถ้าเขายืน
อืม
เจ็ดจุดแปด ได้มั่นคงตรงนั้นคือเป็นสัญญาณ follow buy
ค่ะ
นะครับมันจะวิ่งได้จากหกบาทไปแปดบาทก็ได้ประมาณสองบาทคือเป้าหมายถ้าเกิดยืน เจ็ดจุดแปด ได้เป้าหมายจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดเก้า อ่ะไม่ใช่เก้าบาทเก้าถึงสิบบาทตรงนั้น
อืม
นะครับนะใครจะรอ follow buy ก็ได้นะครับหรือว่ายืนแปดบาทเนี่ยก็คือมั่นใจว่ารูปแบบ flag ทำงานแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการสะสมหุ้นอยู่จะแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่ในกรอบเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับฉะนั้นสะสมไว้ได้นะครับปริมาณการซื้อขายที่ผ่านมาช่วงตั้งแต่วันที่สามกันยาเป็นต้นมาเนี่ยรู้สึกเขาจะมีปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างโดดเด่นคือเยอะกว่าเมื่อก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นตรงนี้สะสมไว้ได้นะครับ
อืม ตอนนี้ตัวนี้ก็ติด most active ตอนนี้ด้วยนะคะ
นะฮะ
อืม
แปดบาทรู้สึกว่าตอนตอนที่ขึ้นไปแปดบาทแล้วพยายามจะยืนในรอบช่วงเดือนมิถุนาตรงนั้นเนี่ยสังเกตว่าตรงนั้นเนี่ยวอลุ่มไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับนะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยถามว่าตรงแปดบาทที่เคยขึ้นไปสูงสุดแล้วมีคนติดเนี่ยถามว่าผมว่าไม่เยอะแรงขายตรงแปดบาทผมว่าน่าจะน้อยนะครับเมื่อเทียบกับวอลุ่มที่เก็บตอนนี้อยู่
นะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
ฉะนั้นผมว่าตรงนี้น่าจะมีอีกสักรอบหนึ่งนะครับเหมือนกับรอบที่เคยขึ้นจากระดับช่วงเดือนเมษา ที่ขึ้นจากห้าบาทต้นๆไปถึงแปดบาทตรงนี้ก็ห้าบาทห้าสิบผมว่าน่าจะมีเกินแปดบาทขึ้นไปแหละอย่างน้อยก็ต้องมีเก้าบาทสิบบาทนะครับตามรูปแบบแฟลก
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เก็บไว้นะครับน่าสนใจ
ค่ะ อ๋อ
นะครับดูกับ bid offer แบบนี้
ค่ะ ๆ
นะครับ bid หนาๆเนี่ย offer ไอ้ bid บางๆ offer หนาๆเนี่ยผมว่าเขาเตรียมตัวแล้วล่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ
Offer เป็นหลักช่องละล้านส่วน Bid ช่องละแสนนะคะ
ลองละล้าน นะครับอันนี้ก็อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนวางเหมือนวางไว้อะนะครับเตรียมตัวคือ
ค่ะ
น่าจะต้องมีกระชากสักไม้หนึ่งถ้าจะเลิกนะ นะฮะ
อ๋อ
หรือพูดง่ายว่าหมายถึงว่าไอ้ของที่เขามีอยู่เนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นว่ายังมีคนมีของอยู่เยอะเหมือนกัน นะครับคือคนที่วาง
อืม
offer นี่หมายถึงว่าคนที่มีของ นะครับแต่การเก็บเขาแฝงตัวในระดับเจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทแปดสิบเนี่ยเขาแฝงเนี่ยดูสัญญาณ indicator บางเครื่องมือลองไปดูเครื่องมือที่มีการสะสมหุ้นนะครับ มันมีการสะสมหุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมดู วี เอ ผมดู วี เอ ดี แล้วเนี่ยดูเหมือนกับแบบมันยังไม่ใช่ว่าเป็นการขาย
ค่ะ
นะครับเป็นลักษณะของการเก็บหุ้นฉะนั้นตรงนี้ยังน่าเก็บอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะๆ
นะครับ
อา เดี๋ยวตามตัวนี้กันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ